สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านลูกปัดอีกแล้วนะคะนี่จะเป็นสอดไส้นะคะ เป็นสีสอดไส้คะสีเนาะขนาดสี่มิล อันนี้จะถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม ตัวนี้เป็นคะสีสอดไส้สามมิลนะคะนี้มาใหม่เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทุกทีจะมีแต่ไซส์ L เนาะ อันนี้มี เอ่อมีไซส์สามมิลเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็ขนาดสี่มิลเนาะ จะเป็นคะสีเหลือบมุกแบบนี้นะคะสีจะออกสีหวานหวานแนวพาสเทลนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม ถุงใหญ่แบบนี้เลยค่ะสีสี่มิลนะคะ เป็นลูกปัดจีนนะคะ แบบนี้ค่ะสีพาสเทล น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หนึ่งถุง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่จะเป็นขนาดสามมิลไซส์กลางนะคะ อันนี้ขนาดสองมิลนะคะ ไซส์เล็กสุดนะคะ สีพาสเทลจะมีครบไซส์นะคะ S M L เนาะสองมิลสามมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ แบบนี้ ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขุ่นเหลือบลุ้งนะคะอันนี้ก็หนึ่งถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นค้าสีเหลือบลุ้งสี่มิลนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ลูกปัดจีนเนาะสามารถนำไปทำเป็นสายคล้องแมสได้นะคะ เป็นสร้อยแขนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือจะทำเป็นสายแว่นตาก็ได้นะคะ นี่จะเป็นดอกคริสตัลนะคะ ทรงซาลาเปาเนาะผสมกับลูกปัดจีนนะคะ ดอกเดซี่สีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นสีหวานนะคะ ขนาดสี่มิล อันนี้จะเป็นสีหวานขนาดสามมิลนะคะ สีหวานจะมีสองขนาดนะคะ มีขนาดสองเอ่อสามมิลแล้วก็สี่มิลเนาะ ถุงเล็กทางร้านก็มีขายนะคะ มีแบ่งขายเนาะ ถุงละสิบบาทนะคะค้าสีขุ่นนะคะ ตัวนี้ขนาดสี่มิล ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม ตัวนี้เป็นลูกปัดจีนคะสีนะคะ อันนี้ขนาดสองมิล ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม ยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ ตัวนี้ขนาดสองมิล ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบกรัม ขนาดสามมิล ขนาดสี่มิลนะคะ นี่จะเป็นสีน้ำเงินเหลือบลุ้งเนาะ ขนาดสามมิลนะคะ มีสี่มิลกับสามมิลนะคะ สีเหลือบลุ้งแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนาดสองมิล สีเหลือบลุ้งนะคะ เป็นหินนำโชคเราก็มีนะคะ แบบนี้เนาะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ มีเยอะมากนะคะ สินค้าในร้านเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ